คือเกรซเอาจริงๆเกรซเพิ่งได้เห็นข่าวเมื่อวานเองไม่ได้ติดตามข่าวดีๆว่าจริงๆแล้วอ่ะเบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นยังไงเกรซเองก็คือ อาจารย์ยังไม่เคยมา ทำให้เรารู้สึกลำบากใจหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับตัวเกรซใช่
อ๋อแสดงว่า สำหรับเรา
สำหรับตัว
ที่ไม่ได้ออกมาแบบพูดเพื่อปกป้องหรืออะไรยังไงนะคะถามว่าเรื่องนี้เกิดความเสียหายกับตัวเองไหมก็ต้องบอกตามตรงว่าไม่เกรซก็รู้สึกว่าเกรซว่าเราอาจจะต้องแยกแยะในเรื่องของว่าเออในเรื่องของการดูดวงอีกเรื่องนึงในเรื่องของการบูชาหรือการทำบุญอีกเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้มันมีออกมาให้เราได้เห็นเนี่ยก็ถือว่า
ปกป้องใด
เป็นบุญของประเทศเนาะ
ๆอืม
ที่เราได้ได้เบิกเนตรให้เราได้ตาสว่างเนี่ยแบบก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียหายหลายๆคนที่เขาได้บริจาคเงินเข้าวัดเข้าอะไรไปแล้วสุดท้ายมัน
อืม
มัน turns out ออกมาเป็นอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นกำลังใจให้แต่เกรซเชื่อว่าความตั้งใจที่เราได้ให้อะ
ผิดวัตถุ อืม
มันเกิดบุญแล้ว มันเกิดแล้วเพียงแต่ว่าปลายทางมันอาจจะไม่สมบูรณ์เท่านั้นเอง
ไม่สมบูรณ์
หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นเป็นตัวเราที่เราอยากที่จะบูชาเองใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้พอมันเกิดประเด็นขึ้นกับอาจารย์อุ๋ยอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีเกรซรู้สึกยังไงบ้างมีมีแบบแอบตกใจไหมอะไรเงี้ย
คือเกรซเอาจริงๆเกรซเพิ่งได้เห็นข่าวเมื่อวานเอง เพราะว่าฉันอ่านหนังสือสอบทั้งวันฉันก็ไม่ได้ติดตามข่าวอะไรเลยแล้วก็ยังไม่ได้ส่งอะไรหาอาจารย์เลยแต่ก็มีเห็นอาจารย์ที่โพสต์เหมือนกันค่ะเห็นที่อาจารย์โพสต์เมื่อวานนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับอาจารย์เลย
เธอช็อกไหมล่ะ
คือช็อกไหมเกรซยังไม่ได้ติดตามข่าวดีๆว่าจริงๆแล้วอ่ะเบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นยังไงแต่สำหรับตัวเกรซเองก็คือ อาจารย์ยังไม่เคยมา ทำให้เรารู้สึกลำบากใจหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับตัวเกรซใช่
อ๋อแสดงว่าสำหรับเรา
สำหรับตัวเคสเราใช่ไหม
ค่ะ ใช่สำหรับเคสของเกรซเองอะค่ะใช่ค่ะ
ยังไม่มีแบบ หลายคนโดนแบบว่าอ่ะ
ทีละคนนะ
<laughs> ไม่บางคนมันโดนมันโดนเรียกเรียกเรียกค่าใช้จ่ายเรียกอะไรอย่างเงี้ยเราจะเคยเจอเป็นเป็นเคสแบบนี้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใจเย็นๆจ้า ไม่ค่ะไม่เจอค่ะสำหรับสำหรับตัวเกรซนะอันนี้ไม่ได้ออกมาแบบพูดเพื่อปกป้องหรืออะไรยังไงนะคะคือสำหรับเกรซเกรซพูดความจริงคือแต่ละคนก็อาจจะมีแต่ละเคสที่แตกต่างกันไปส่วนตัวของเกรซเองอะเกรซไม่ได้สัมผัสในมุมนั้นแล้วก็เกรซเองไม่ได้ทราบลึกๆรวมถึงข้อมูลของคนอื่นด้วยแต่ถ้ามีผู้เสียหายหรืออะไรก็เป็นพร้อมเป็นกำลังใจให้ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ยึดติดว่าอะไรยังไงเราดูกับใคร
ปกป้องใด
คือคือเกรซเป็นคนสบายๆเฉยๆแต่ถามว่าเรื่องนี้เกิดความเสียหายกับตัวเองไหมก็ต้องบอกตามตรงว่าไม่
ส่วนตัวเราสนิทกับอาจารย์ไหมคะหรือว่าไปดูดวงปกติเหมือนคนทั่วไปเลย
ก็ดูดวงกับอาจารย์นะคะแล้วก็คือเกรซก็รู้สึกว่าเกรซว่าเราอาจจะต้องแยกแยะในเรื่องของว่าเออในเรื่องของการดูดวงอีกเรื่องนึงในเรื่องของการบูชาหรือการทำบุญอีกเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วมันมันแยกกันค่ะ
ที่
แยกให้เป็นคนละ point ไปเลย
ใช่ให้เป็นคนละ point กันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากนี้ยังกล้าทำบุญกับวัดไหมคะ
ทำบุญค่ะยังเชื่อมั่นในการทำบุญเสมอ ถ้าเรารู้สึกว่าเราทำบุญแล้วมันไม่ได้เกินกว่ากำลังของเราอะเกรซก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่ยังเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าเราจะสแกนเราจะสแกนยังไงอะ มันขึ้นอยู่กับจริต แล้วก็มันขึ้นอยู่กับ inner ของเรามากกว่าในตอนทำถ้าเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราสบายใจอ่ะก็ทำถ้าทำรู้สึกว่าโอ๊ยไม่รู้ว่าเขาเบื้องลึกเบื้องหลังจะอะไรยังไงมันจะไม่สบายใจเก็บเงินไว้กับตัวค่ะอย่าทำ
ครับแล้วตอนนี้พี่เกรซแล้วตอนนี้พี่เกรซเลือกทำบุญกับวัดนี่ยังไงบ้างในใน
ดีที่สุด
choice ของพี่เกรซที่จะเลือก
คือสำหรับเกรซนะเกรซทำในที่ที่เกรซรู้สึกสบายใจ แล้วก็ทำในที่ใหม่ๆแต่ไม่ได้ต้องทำที่ละเยอะๆไม่ได้มีใครเข้ามาเรียกร้องให้เราจะต้องจ่ายเงินเยอะๆในการทำบุญ
ไม่จำเป็นต้องวัดดังพระดัง่เลย
ใช ใช่ใช่เกรซเชื่อว่าเราเราสามารถทำบุญได้ทุกที่ไม่จำเป็นต้องเป็นวัดด้วยซ้ำอืมเป็นมูลนิธิหรือเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นโรงพยาบาลเป็นอะไรก็ตามหรืออาจจะข้างทางอะไรอย่างเงี้ยคือมันเยอะแยะมากมายอะค่ะที่เราสามารถที่จะทำบุญได้แล้วก็มีที่ที่น่าเชื่อถืออย่าไปหมดศรัทธากับการทำบุญ
อืม
ถึงแม้จะเศรษฐกิจไม่ดีเราก็อาจจะลดการทำบุญลงมาหน่อย
อืม
จากที่เราเคยทำพันเราก็อาจจะลดลงมาเป็นหลักร้อย
สิบบาท
เออบาทหนึ่งก็เอา
ก็เป็นบุญ อืม
ถูกปะเราอย่าไปเราอย่าไปแบบหมดศรัทธาค่ะเก็ตว่าทุกวงการทุกที่มีคนที่ดีและไม่ดี
อืม
ทุกวันนี้มันมีออกมาให้เราได้เห็นเนี่ยก็ถือว่า เป็นบุญของประเทศเนาะ
อืม
ที่เราได้ได้เบิกเนตรให้เราได้ตาสว่างในบาง
อืม
อืม
มุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียหายหลายๆคนที่เขาได้บริจาคเงินเข้าวัดเข้าอะไรไปแล้วสุดท้ายมัน
อืม
มัน turns out ออกมาเป็นอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นกำลังใจให้แต่เกรซเชื่อว่าความตั้งใจที่เราได้ให้อะ
ผิดวัตถุ อืม
มันเกิดบุญแล้ว มันเกิดแล้วเพียงแต่ว่าปลายทางมันอาจจะ
ครับ
ไม่สมบูรณ์เท่านั้นเอง
ไม่สมบูรณ์
ครับ
เป็นกำลังใจให้
บรรลุนะคะ
สาธุ
ส
บรรลุ
สาธุสาธุ
าธุ
อ่ะล่าสุดแต่งแต่งชุดไข่เจียวเหรอ
ใช่
มันยังไง
ไข่เจียวปู
ไข่เจียวปู
เออ
มันก็ต้องเต็มที่ป่ะ
เท่าไหร่นะ
มันคืองานเลี้ยง anti aging ค่ะและเป็นธีม
อ๋อ
Thailand Soft Power
โอ
เออ
เราก็เลยเลือกเลยดังเลยล่ะ
้
กระแสเลยแหละ
ดังเลย
ก็คือเราก็
ดังแบบ
เราไม่สี่พันห้า
เกาะกระแส
ดังแบบไหน
สี่แสนสี่พันห้าทำไมสี่แสนห้าไปเลย
ไข่เจียวปูซีซั่นห้า
อันนี้คือแพงสุดแล้ว
อันนี้แพงสุดแล้วใครจะแพงกว่าฉันอีกมาซี
แพงสุด เออ
อืม
สนุกสนุกใจจอย
ก็คือถูกพอยต์ตรงพอยต์
ถูกพอยต์เลย
เออใช่
ซอฟต์พาวเวอร์ของจริงเนาะ
ซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์
อืม
คือเรามองว่ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆแล้วอ่ะไข่เจียวปูของเจ๊ไฝอ่ะเป็น Thailand Soft Power นะคะ
ถูกต้อง
จริงเหรอ
จริงๆ Soft Power มีเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นไข่ผำที่เป็น superfood อะไรอย่าง
ถูก
อ่า
เงี้ยนึกออกปะคือหลายอย่างมากเลยที่เป็นที่ที่จริงแล้วเป็น Soft Power ที่สามารถที่จะดึงคนมาได้อะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้น
อืม ก็ตัดเรื่องดราม่าราคานู่นนี่นั่นไป
เออใช่ค่ะตัดเรื่องนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันก็มีมาใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
ดราม่า
ก็ก็ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่แต่ละคน
เรารับหยุดอยู่แล้ว
เรารับหยุดอยู่แล้วจะไม่ว่าจะอะไรยังไงศาสตร์
เออ
anti aging longevity อะไรก็เอามาเถอะ
เออ
สบายสบาย
<laughs>